คิดถึงขนาดที่ว่าบางครั้งบางทีนั่งร้องไห้หรือว่านั่งเศร้าอยู่คนเดียวอ่ะ มันเป็นความคิดถึงมันเป็นความโหยหามันเป็นความรู้สึก ดึงดูดอะไรบางอย่าง ห่างกันไหมหรืออาจจะเลิกกันไปแล้วหรืองอนกันอยู่หรืออะไรต่างๆเขาร้องไห้นะ โอโอนะโอโอนะฉันถึงมากคิดถึงคิดถึงสุดๆนะ ดูปาดน้ำตาดูร้องไห้นะ งอนกันอยู่ก็ต้องบอกว่าคิดถึงมากนะโอ้ยคิดถึง อยากกอดอะดูจากพลังงานตรงนี้อยากกอดอยากอ้อน อยากให้โอ๋อะนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาคิดถึงคุณหนักมากนะคิดถึงมากๆอยากให้กอดอยากให้โอ๋อยากจะเล่นกันอยากจะอยู่ใกล้ชิดอยากจะให้โอบกอด เกิดเลิกกันไปแล้วต้องบอกว่าคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงวันเก่าๆถ้าใครเลิกกันไปแล้วนะเขาคิดถึงวันเก่าๆวันที่เรายังดีด้วยกันมันเหมือนเขารู้สึกขึ้นมาว่าเฮ้ยตอนนั้นมันก็ดีนะเว้ยเนาะดูจากพลังงานตรงนี้คิดถึงนะคิดถึงหนักมากเลยคิดถึงแล้วก็ปาดน้ำตาเช็ดน้ำตาแบบ เขาเหมือนเขาสวดมนต์เขาอ้อนวอนเขาขอพรเขาขอให้ได้กลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ หรือว่าอาจจะห่างกันไปก็ต้องบอกว่าเขา เหมือนอยากจะขอให้ได้เจอกันอีกเร็วๆขอให้การงานคล่องตัวปัญหาอุปสรรคคลี่คลายแล้วก็ได้เจอกันเร็วๆหรือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์สถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าเขาขอให้ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นและทำอะไรให้มันอะไรอะไรชัดเจนเพราะเขาคิดถึงคุณหนักมากแล้วรู้สึกดีกับคุณมากๆคิดถึงหนักมากเลยดูจากพลังงานตรงนี้อยากให้โออยากให้กอดอยากใกล้ชิดนะแล้วก็ เขาเรียกว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้ได้ใกล้ชิดกันแบบตลอดเวลาอยากให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆคลี่คลายอยากจะมา หาคุณมาก อยากจะเจอคุณมากอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณมากอยากจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะส่วนถ้าเกิดงอนกันอยู่หรือทะเลาะกันอยู่หรือว่าเลิกกันไปก็ต้องบอกเลยตอนนี้เขาขอให้โลกเหวี่ยงมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งขอให้ คุณให้โอกาสเขาขอให้อะไรอะไรมันลงล็อกลงตัวหรือใครที่สถานะไม่ชัดเจนเขาขอให้อะไรอะไรมันลงล็อกลงตัวขอให้มันเป็นจังหวะที่เหมาะสมขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันชัดเจนขึ้นขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงล็อกขอให้ทุกอย่างราบรื่นขอให้ความรักสมหวังอ่ะ